Android ตอนแอปแปลงหน่วย ทำการสร้าง Android Project โดยไปที่ File New Other Android Application Project คลิก Next ในส่วนของ Application Name ตั้งชื่อว่า conv ในส่วนของ Project Name ให้ใช้ชื่อ conv เช่นกัน ในส่วน Package Name นั้นให้ใช้ชื่อว่า com.android.conv Build SDK ให้เลือกเป็น Android 2.3.3 ในส่วน Minimum ให้เลือกเป็น Android 2.3.3 เช่นกัน จากนั้นคลิก Next เลือกที่ Blank Activity คลิก Next ในส่วนของ Activity Name ให้เลือกเป็น conv ในส่วนของ Layout Name เปลี่ยนชื่อเป็น Main จากนั้นคลิกปุ่ม Finish เพื่อสร้างโปรเจกต์ เมื่อสร้างโปรเจกต์เสร็จแล้ว ในไฟล์ main.xaml ให้ทำการโค้ดตามนี้ หรือจะใช้ Graphical Layout วาด GUI ตามนี้ขึ้นมา และในส่วนของไฟล์ conv.java ให้ทำการ coding ตามนี้เช่นกัน ในส่วนของโค้ดบรรทัดที่ 1 เป็นการ gen โค้ดมาจากโปรแกรมอยู่แล้ว ในส่วนของโค้ดบรรทัดที่ 3 ถึง 8 เป็นการเรียกใช้ Library และ Widget ต่างๆ ในส่วนโค้ดบรรทัดที่ 10 เป็นการประกาศคลาส conv ขึ้นมาใช้งาน ในส่วนของโค้ดบรรทัดที่ 11 เป็นการประกาศตัวแปรให้กับ Widget Edit Text ในส่วนของโค้ดบรรทัดที่ 14 ถึง 18 เป็นการประกาศ Method onCreate โค้ดบรรทัดที่ 23 24 เป็นการเชื่อมโยงตัวแปรกับ ID ของ Widget ในส่วนของโค้ดบรรทัดที่ 25 ถึง 27 นั้น เป็นการตรวจสอบการกรอกข้อมูล โค้ดบรรทัดที่ 38 ถึง 45 เป็นการเช็คว่าเราได้ติ๊ก checkbox อันไหน โค้ดบรรทัดที่ 49 ถึง 51 เป็นการกำหนดให้ทำการแปลงค่าจากไมล์เป็นกิโลเมตร โค้ดบรรทัดที่ 53 ถึง 55 กำหนดให้เปลี่ยนจากกิโลเมตรเป็นไมล์ ทำการทดสอบโดยการรันผ่าน AVD โดยไปที่ Run Configuration Android เลือก Project Conv จากนั้น Target เลือกที่ AVD คลิก Run เมื่อทำการทดสอบ ป้อนค่าเลข 1 ไมล์ จากนั้นกด Calculate จะได้เท่ากับ 0.6213712 กิโลเมตร ก็จบแล้วนะครับสำหรับ Android ตอนแอปแปลงหน่วย